วันนี้พี่ทรายจะพาน้องๆมาทำการทดลองและสำรวจร่างกายจระเข้ให้รู้ลึกรู้จริงไปเลย
กับจระเข้ตัวเป็นๆแบบนี้
แต่พี่เปรี้ยวลงบ่อกันเลยดีกว่ามา
เฮ้ยทรายเอาจริงเหรอลงมา
เอาพี่เปรี้ยวอย่าให้ความกลัวเนี่ยมาเป็นอุปสรรคในการเรียนรู้สิจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีต้องพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอไป
เอาล่ะเราไปสำรวจร่างกายจระเข้กันเถอะ โอ้โห ถ้าดูจากภายนอกอะของจระเข้ทรายคิดว่าอะไรของมันอะเด่นที่สุด
อืมก็คงจะเป็นปากที่ยื่นยาวแล้วก็ผิวหนังที่ดูจะขรุขระขรุขระแล้วก็แข็งแข็งอะพี่เปรี้ยว
อืมคิดเหมือนกันเลยอะ
ถ้าดูดีๆ จะเห็นว่ามีเกล็ดหุ้มอยู่ด้วย และส่วนหลังของจระเข้จะมีกระดูกแทรกอยู่ในเกล็ดทุกเกล็ดเลยล่ะ
ดูสิพี่เปรี้ยวเท้าหน้าของมันน่ะมีห้านิ้ว
อืมแต่ดูสิทรายเท้าหลังของมันอะมีแค่สี่นิ้วเองอะ
อืมแล้วน้องๆล่ะคะเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมจระเข้ถึงต้องนอนอ้าปากแบบนี้
เพราะจระเข้ไม่มีขน ไม่มีต่อมเหงื่อ แถมยังมีผิวหนังที่หนามากๆ มันจึงต้องระบายความร้อนด้วยการอ้าปากค้างไว้ หรือบางทีก็หลบเข้าร่มไม้ และลงแช่ในน้ำครับ และในปากของจระเข้จะมีฟันรูปทรงกรวยที่แหลมคมอยู่เยอะแยะเลยด้วย ฟันของจระเข้จะมีสองชุดด้วยกันก็คือ ชุดที่มีขนาดใหญ่และขนาดเล็ก ซึ่งฟันของจระเข้จะใช้ในการงับจับเหยื่อเท่านั้น ไม่สามารถใช้เคี้ยวอาหารได้
งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกินอาหารของจระเข้กันดีกว่า
โอ้โห ดูสิจระเข้มันกินโดยไม่เคี้ยวเลยอ่ะทราย
อืมแต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นนะพี่เปรี้ยวมันสามารถยกร่างกายอันใหญ่โตของมันเนี่ยขึ้นมาได้ด้วย
อืมสุดยอดจริงๆเลยเนาะ
เนี่ยมันยกขึ้นมาเพื่องับอาหารเลยนะเนี่ย
จระเข้มีหางที่แข็งแรงมาก มันสามารถใช้หางช่วยในการดันร่างกายให้ขึ้นมางับเหยื่อเหนือน้ำได้ นอกจากนี้จระเข้ยังโบกสะบัดหางเพื่อช่วยในการว่ายน้ำ และเมื่ออยู่บนบกหางก็เป็นอาวุธที่สำคัญของจระเข้ด้วย
หลายๆคนคิดว่าจระเข้เนี่ยไม่มีลิ้นแต่ความจริงแล้วจระเข้มีลิ้นค่ะ
โดยลิ้นของจระเข้นั้นจะหนาและกว้างมาก ติดอยู่กับขากรรไกรล่าง และลิ้นของจระเข้ยังมีคุณสมบัติพิเศษคือ สามารถทำให้สูงต่ำได้อย่างรวดเร็ว เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าสู่ลำคอในขณะอ้าปากด้วย
การทดลองต่อไปเราจะมาดูกันเรื่องอาหารค่ะ อย่างที่ทุกคนเนี่ยรู้ดีกันอยู่แล้วว่าจระเข้เป็นสัตว์กินเนื้อ
อืมแต่มันจะกินเนื้อเท่านั้นเหรอคะ อย่างเรากินเนื้อสัตว์ได้ก็กินผักผลไม้แล้วก็แป้งได้เหมือนกัน
อืมเราจะเอาอาหารหลาย ๆ อย่างลงไปให้จระเข้เลือก แล้วดูว่ามันจะกินอะไร สรุปแล้วอาหารที่จระเข้ไม่กินก็มีกระหล่ำปี หัวไชเท้า แคนตาลูป แล้วก็ขนมปังก็คือพืชผักผลไม้มันไม่กินเลย แต่ว่ามันจะกินปลากับไก่เนอะซึ่งเป็นเนื้อสัตว์ ขนมปังนี่มันก็งับไปเฉยๆเนอะพี่เปรี้ยว
แล้วมันก็คายออก
แล้วก็คายทิ้งไม่กิน
ตามธรรมชาติแล้วจระเข้จัดเป็นสัตว์กินเนื้ออย่างแท้จริง คือไม่มีการกินพืชเลยแม้แต่น้อย โดยลูกจระเข้ที่เกิดใหม่นั้นจะกินพวกสัตว์ขนาดเล็กๆอย่างกุ้ง กบ ปู แมลง ลูกน้ำ และลูกปลาต่างๆ และเมื่อโตขึ้นก็จะกินเหยื่อขนาดใหญ่ขึ้น เช่น ปลาต่างๆ งู เต่า ตะภาพ หรือนกเป็ดน้ำเป็นต้นครับ